สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ นี่มาดู iPhone เจ็ด Plus ตัวนี้นะครับ อาการเปิดไม่ติด ส่งมา อ่าติดตัวนะ ดีมีหลายเครื่องวันนี้ <laughs> นะครับ ลองดูจะได้ไหมมีเครื่องนึงเปิดไม่ติดเหมือนกัน โอเค มาที่เจ็ด Plus ก่อนแล้วกันครับ สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับอ่ะทดสอบง่ายๆก่อน ทดสอบเสียบอะแดปเตอร์ charger ก่อนนะครับ ว่ามีแอมป์ขึ้นบ้างไหม เอาอะแดปเตอร์มาครับ นะครับ เริ่มการตรวจเช็คนะครับ เราดูอะแดปเตอร์ก่อน โอเค ลองเสียบตัวดูครับ ชู เฮ้ย มีกระดิกไหม เหมือนมีช็อตนะครับ แบบเนี้ยนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะตก นะครับ อะแดปเตอร์จะตกขึ้น อาจจะมีช็อตนะครับ แบบเนี้ย นะครับ ส่วนมากจะเป็นไฟ วี ซี main นะครับ อาการแบบนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องดูนะครับ แต่ทดสอบเครื่องกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะเครื่องก่อนนะครับ เครื่องมันเก่าแล้ว นะครับช็อต เต็มสเกลนะครับ สามหกแอมป์กระแสไม่ลดน่าจะเป็นที่ เอ ซี นะครับตัวนี้ ครับน่าจะมี เอ ซี ตัวหนึ่งนะครับ โหลดอยู่ เราใส่ลงไปแล้วนะครับเราใส่สายลงไปนะครับ เราดูที่ supply นะครับ นะครับมันมีการช็อต แต่แอมไม่ตกนะครับ ไอ้โวลต์ไม่ตกโวลต์ไม่ตก นะถ้าโวลต์ไม่ อาการที่ เสียแบบนี้ใน iPhone เจ็ด Plus นะครับส่วนมากแล้วนะครับ เวลาที่เราใส่ supply แล้วกินกระแสก่อน on นะครับส่วนมากจะเป็นไฟพวกไฟ ซี main นะครับซึ่งไฟ ซี main เป็นไฟหลักของการเลี้ยงบอร์ด นะครับของหลายวงจรเลยนะครับไม่รู้ว่าไฟช็อตตรงจุดไหนนั่นคือเราควรจะอะไรครับ หาตำแหน่งที่ถูกต้องจริงๆนะครับนะครับให้ผู้เชี่ยวชาญหรือช่างซ่อม ที่มีความรู้จริงในการหาไม่งั้นเขาจะยกมั่วหมดเลยนะครับนะเขาอาจจะหามั่วหมดเลยนะครับจนให้เครื่องไม่สามารถกลับคืนมาได้ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ยากนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับว่าตรงไหน นะครับถ้าไม่มีความรู้จริงก็คงจะหาไม่ค่อยจะเจอนะครับในการช็อตแบบเนี้ยเท่าไหร่นัก นะครับถ้าไม่ใช่ช่างจริงๆแบบจริงๆนะครับแต่ว่า ไปยกตามเพื่อนอย่างนี้ก็จะแย่เลยโอเคเดี๋ยวเรามาหากันดูนะครับแล้วผมจะเจอที่ตำแหน่งตรงไหนครับผม อ่ะเราลองจับราคาลองดูนะ มันจะกินอยู่ไหมนะ โอเคไม่กินละ ลองกดออนดูดิ น่าจะขาดนี่แหละ นะครับน่าจะติดแล้วนะผมว่าเนี่ย จบเลย โอเคครับก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับก็จบกันไปนะครับกับอาการเสียของเครื่องตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่เจอปัญหานะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับหรือเครื่อง iPad นะครับเสียหายนะครับสามารถติดต่อ นะครับ มาให้เราซ่อมได้นะครับร้าน Apple Mobile Service นะครับที่อยู่ตามด้านล่างลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เรารับซ่อมมือถือนะครับ iPhone iPad และก็ทุกๆรุ่น ด้วยนะครับซึ่งเราเปิดให้บริการมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี นะครับ คนที่ดูแลงานซ่อมให้กับท่านนะครับเป็นอาจารย์นะครับวิทยากรสอนซ่อมมือถือ iPhone แห่งประเทศไทยอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีม นะครับก็ประสบการณ์อาจารย์ท่านก็สูงมาก นะครับในการซ่อมเครื่องอาการต่างๆ จริงๆถ้าได้แกะเป็นเครื่องแรกด้วยเป็นคนแรกด้วย นะครับ งานจบง่ายมากเลยนะผมบอกเลยนะครับแกแกเก่งมากเลย นะครับ งานด่วนงานเร็วนะครับแล้วก็คุณภาพรับประกันนะครับงานซ่อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับรองได้ว่า เครื่องของท่านจะกลับมาแล้วนะครับให้สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่มันจะอำนวยให้ นะครับราคาค่าซ่อมก็ไม่แพงครับนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ นะครับว่าค่าซ่อมกี่บาทประเมินราคาให้ท่านก่อนซ่อมด้วย นะครับส่วนท่านที่อยากจะเรียนซ่อมมือถือเราก็เปิดสอนนะครับนะครับตั้งแต่คนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับมือถือเลยวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับสามารถมาเริ่มต้นที่เรานะครับ นะครับเราจะเริ่มสอนตั้งแต่คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับจนถึงระดับหลักสูตรระดับพรีเมียมนะครับคืออ่านวงจรเป็นนะครับหาจุดเสียเองเป็นแล้วก็แก้ซ่อมยกวางเปลี่ยนอะไหล่เป็นในคอร์สเดียวจบ นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ยังมีสอนออนไลน์ ต่อเนื่อง ข้อดีนะครับก็คือใคร ที่อยากเรียนซ้ำสามารถเข้าเรียนซ้ำได้อัปเดตความรู้ฟรีตลอดนะครับในการเปิดคอร์สของผม นะครับ สามารถเข้าเรียนได้ตลอดเลยนะครับจนกว่าจะเป็นนะครับซึ่งที่อื่นก็ไม่ค่อยจะมีใครแบบนี้นะครับแต่ที่เราทำให้ท่านเพราะอยากให้ท่าน ถ้าอยากจะเรียนจริงก็มาหาเราได้ ครับโอเคนะครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้รับใช้ท่านนะครับโอเคครับสวัสดีครับ